สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gray Society
แก้วซูซอนสิ
คำเตือน
รายการนี้มีเนื้อหาที่รุนแรง คำหยาบคายก็เยอะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
และช่วงนี้นะครับผมเราก็จะมีข่าวสารนะครับ การบ้านการเมืองมานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผมซึ่งก็เป็นข่าวที่ทุกท่านก็น่าจะทราบ แต่ก็อยากบอกอ่ะใครจะทำไมล่ะ เริ่มที่ข่าวแรกเลย นางเอกคนสวยของเรานะจ๊ะเบลล่ารานีเฉียดตายรถชนต้นไม้ เขาบอกว่า เจ็บหนัก นางสาวรานีหรือเบลล่านางเอกจากละครชื่อดังสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่ผมก็ไปแสดงมานะครับ อย่าบังสิครับคุณนิวครับ
อ๋อ
มันมองไม่เห็น คุณเบลล่านะครับประสบอุบัติเหตุรถยนต์ที่นั่งมานะครับเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางทำให้นางเอกสาวบาดเจ็บ แขนหักข้อศอกแตก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น ปลอดภัยแล้วนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วง
เย้
ข่าวต่อไปนะครับเป็นเรื่องของอาจารย์ท่านหนึ่งครับผมเขาบอกว่า หลงผิดเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพนายอุเทนม่วงแย้ม จิ้มจิ้มตาผมครับคุณนิวครับนายอุเทนม่วงแย้ม หรืออาจารย์ไก่ครูแผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยนะครับผมผูกคอตายนะครับบนต้นไม้ในบ้านหลังจากที่ติดหนี้พนันบอลจนหน้ามืดบุกจี้ร้านทองนะครับโอ้โห
น่าสงสารจังเลยค่ะ
เรื่องนี้นะครับผมก็ให้ข้อคิดนะครับว่าอย่าปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านนะครับผม ไม่งั้นจะผูกคอตายได้
ให้ปลูกต้น ต้นอะไรนะ ถั่วงอกค่ะ
อะไรวะ
<laughs> กินหมา
แดกหมา
อยู่สกลนครนะคะ
อยู่สกลนครผู้ว่าลุยเองโรงเชือดสุนัขโอ้โห สลดใจซากสุนัขถูกขวางเกลื่อนกลาดในโรงเชือดกลางป่าตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร หลังจากเจ้าหน้าที่บุกทำลายจับผู้ต้องหาได้เพียงหนึ่งคนส่วนอีก สี่ห้า คนนั้นหนีไปได้นะครับนอกจากนี้ยังช่วย สุนัข ได้อีกตั้งเกือบร้อยตัวโอ้โห
เย้
ที่จริงเราไม่น่าไปกินเขานะผมว่าหมาเนี่ยจะหมาหรือสุนัขดีวะหมาเนี่ยแหละหมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่น่ากินที่สุดเลยนะครับเพราะหมาเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนของเป็นเพื่อนของเรานะเป็นเพื่อนที่ดีของเราใครที่รักหมาจะรู้ดีนะหมาจะมีมุมมุมหนึ่งที่แบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะ คุณ
ใช่
คุณคุณผู้ชมเคยเห็นหมาตดไหมครับนี่คุณนิวเนี่ยประสบมากับตัวเลยนะครับผมเดี๋ยว ช่วยเล่าหน่อยครับเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนั้นนะคะอาบน้ำให้หมาค่ะแล้วก็ล้างก้นมันแล้วก็ถูถูไถๆล้วงๆจับๆนะคะ
จับอะไรครับ
จับตูดค่ะ
อ๋อนึกว่าจับไข่หมานะครับ <laughs>
เสร็จแล้วนะคะหมามันก็หดตูด
เสร็จด้วย
คือเสร็จแล้วคือคือล้างตูดให้มันเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยหดตูดสักพักมันก็เบ่งมาแล้วปุ๊ด
โอเค
ปุ๊ดปุ๊ดอ้าวก็เลยเอ๊ะ เสียงอะไรมันก็เลยแถมให้อีกทีหนึ่งรูดโอเคเข้าใจแล้วว่า ตดหมาค่ะ
<laughs>
นี่นะคะมือที่ล้างตดหมาหมานะ
พอแล้ว
อ่ะต้มตูดหมู ข่าวต่อไป เกิดเหตุเนาะเกิดเหตุ
ข่าวต่อไปนะครับประท้วงวุ่นสภาป่วนขุนค้อนฉุนขุนค้อนนี่มันออกแนวฟุตบอลบอกว่าขุนค้อนฉุนสั่งตรหิ้วตัวสสปชป สรุปแล้วเรื่องนี้ก็ง่ายๆครับคือ รัฐสภาไทยกำลังจะก้าวไปสู่มวยโลกนะครับ
รัฐบาลไทยสู้สู้รัฐบาลไทยสู้สู้
สู้สู้เขาบอกนะครับว่านายสมศักดิ์ประธานรัฐสภาทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ใช้ค้อนทุบบัลลังก์นะครับสามครั้ง เพื่อหวังควบคุมสถานการณ์ในห้องประชุมโอ้โห คนมันจะ ไอ้นี่อ่ะเอาค้อนไปทุบมันจะหยุดไหมนะเพราะว่า <laughs> มีการโห่นะครับจากกลุ่มสส ประชาธิปัตย์นะครับผม แต่เหตุการณ์กับบานปลายครับเมื่อนายกุลเดช พัวพัฒนกุลสสอุทัยธานี
สสอุทัยธานี
พรรคประชาธิปัตย์เข้าไปต่อว่าตำรวจรัฐสภาจนเกิดเหตุกระทบกระทั่ง ไทยไฟท์นัวเนียกันนะครับผม มีข่าวอะไรอีกไม่มีแล้ว
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปในรายการ Gray Society
สักครู่ครับ และช่วงนี้นะครับคือช่วงภาพสะท้อนสะท้อนภาพในสังคมนะครับว่าสังคมทุกวันนี้มันเลวร้ายไปขนาดไหน สำหรับช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมควรจะใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์นะครับผมเพราะว่าทุกภาพที่เอามาจะมีเมสเสจอยู่ในนั้นนะครับ จะเป็นประโยชน์กับ วัยรุ่นจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนแม้กระทั่งเด็กๆเหมือนจะพูดมากไปแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ภาพที่หนึ่งกันเลยภาพที่หนึ่งนะครับ มีเอ่อภาพภาพ ภาพเอ่อคุณนิวครับ เอ่อช่วยกันทำมาหาแดกกันครับสำหรับภาพที่หนึ่งครับผมชื่อภาพว่าดูดดื่มนะครับเป็นการดูดดื่มแบบของแท้เลยครับโดยมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
สีเล็บนางสวยมาก
คือคือไม่ได้ดูสีเล็บครับคุณนิวครับ
เอาเหรอ
ก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับผมสำหรับวัยรุ่นไทยที่
อ่าวัยรุ่นไทยสมัยนี้เขาก็คิดว่ามันเท่
อาจจะมาจากบางทีกระแสหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อย่าง ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเขาเป็นผู้ชายมันดูไม่น่าเกลียดแต่ว่านี่เป็นผู้หญิงไงคะ
บางทีหนังฝรั่งก็มีผู้หญิงที่ดูดบุหรี่แล้วมัน ดูสวยดูเท่คือเขาไม่ได้สวยไม่ได้เท่เพราะบุหรี่ไงเขาสวยอยู่แล้วเขาเท่อยู่แล้วบุหรี่ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเนี่ยกระดก กระดกเสือกินเหล้าใส่แดดกินเบียร์ใส่แดดด้วย
น้องก็โชว์พาวไง
power หล่อนดีจริงๆมันเสื่อมพอละถ้าไปไปที่ภาพที่สองเลยครับผม
โคโยตี้ศึกษาค่ะ
ดูแล้วเสื่อมนะครับ
แต่ว่า หุ่นน้องเขาไม่ไม่ค่อยให้สักเท่าไหร่นะคือทำไมต้องเป็นโรงเรียนด้วยอะคะที่อื่นมีเยอะแยะ
อืมก็คือลาออกจากโรงเรียนแล้วไปประกอบอาชีพโคโยตี้ก็ก็ไม่มีใครว่านะ
ทำทำอย่างเงี้ยเสียสถาบันโรงเรียนหมด
เคยเป็นข่าวดังมาเมื่อนานมาแล้วเนาะออก รายการเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณพี่สรยุทธ์เป็นข่าวโด่งดังเลยทีเดียวมีป๋าเห็นไหมครับป๋าเสื้อเหลืองยืนถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวก็ให้มาลัย
อะไรยุ เออถ้าหน้าอกใหญ่ปื้มไม่ว่าไปอย่างน่าดูอยู่อย่างนั้น
คือแบบมีคลิปโอ้โหแล้วยิ่งดูคลิปแบบผมแบบ รับไม่ได้อะต้องดูซ้ำๆหลายรอบอะ
เหรอ
<laughs> ไปที่ภาพต่อไปดีกว่าครับผมภาพที่สามน้ำกรดมรณะนะครับภาพนี้นะครับผมเป็น เป็นข่าวเป็นข่าวเป็นข่าวกันมานานเหมือนกันนะครับสำหรับ
ทำไมเป็นข่าวอ่ะทำไมไม่เป็นข่าว
ก็เป็นข่าวแต่ว่าเป็นข่าวครับ
เป็นข่าวอะไร
อืมก็เป็นข่าวมานานนะครับโอเค
เออโอเค
ก็เป็นข่าวมา
กินน้ำกินน้ำเหนื่อยแล้วนะ
ก็เป็นข่าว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 กันมานานนะครับสำหรับข่าวนี้มีไอ้โรคจิต
ข่าว
เที่ยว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 ฉีดน้ำกรดนะครับใส่คนโอ้โหเราดูสภาพนะครับ
คือเขาโรคจิตไงคะวันๆไม่ทำอะไรอะพูดง่ายๆวันๆเขาก็ทำร้ายแต่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อธิบายไม่ถูกจริงมันกล้าทำได้ยังไงครับผมคนเหล่านี้นะครับที่โดนกระทำเนี่ยก็เป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งนั้นนะครับบริสุทธิ์หรือเปล่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกับไอ้คนที่ทำเลย น่ากลัว ภาพต่อไปน่าจะรับไม่ได้กับเมื่อกี้ และภาพที่สี่นะครับมีชื่อว่า
โดหลวงพี่
อันนั้นภาพที่ห้าครับคุณนิว
แม่จ๋าฆ่าหนูทำไม
ครับภาพอ้อยภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่
ฆ่าหนูทำไม
ฆ่าหนูทำไมเฮ้ยภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่ภาพนี้ ภาพนี้นะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจนะครับ มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมสมัยนี้อยู่แล้ว
เศร้ามากค่ะ
โอ้แล้วมีข่าวล่าสุดนี่ที่ชายหาดพัทยาหรือเปล่านะไม่แน่ใจที่ที่มีคนไปเจอ จำไม่ได้
เล่าทำไม
เล่าให้ฟังครับว่ามันเยอะถ้าไม่เชื่อถามคุณริวจิตสัมผัสดูสิครับ สำหรับคนที่ ไอ้พวกเนี้ยมันขยันเฟสแต่มันไม่ขยันเลี้ยงเว้ย
อะไรนะขยันอะไรนะ
ขยันเฟส คือมันเป็นอีกคำหนึ่งที่มาจากแฟบไง
ขยันแซบค่ะ
ไม่ไงคือแฟบเนี่ยคือคนเดียวไงแต่ถ้ามีสองคน มา featuring กัน
เขาเรียกว่าแซบ
มา featuring กัน
เขาเรียกว่าแซบ
อ่ะแซบก็แซบ
อ่ะ
คือมันขยันแซบไงแต่มันไม่ขยันเลี้ยง ถ้าดูเอามาทิ้งสิโอ้โหนี่คนคนหนึ่งนะครับกว่าจะได้เป็นคนมึงรู้ไหมสะสมบุญมาตั้งกี่ชาติแล้วมึงมาฆ่าเขาง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วมึงก็บอกเขาว่าโอ้แม่ขอโทษพ่อขอโทษ
ตัดบทค่ะตัดบท
พูดแล้วขึ้นภาพสุดท้าย
โด
ดอหลวงพี่ หลวงพี่หลวงพี่ทำไมทำอย่างนี้ หลวงพี่
ไม่น่ามาเรียนแบบคุณนักเลยนะคะ
เออผมเป็นเกย์คนเดียวทุย คือ มั่วสีกาเนี่ยเราก็แบบโหสะเทือนใจแล้วนี่แบบ featuring กันเอง
ไม่ต้องเซ็นเซอร์ได้ไหมคะอยากดู
อย่าเลยครับเผื่อเป็นหน้าผม โอ้แล้วดูครับคาพระเหลืองเลยอ่ะผมอยากจะแบบเข้าไปในโรงตบเหม่งนักทีง
ตบเหม่งเลยว่าช่วยเขาจูบค่ะ
สยิวเลยขนดากลูกสู้เลยครับเห็นภาพนี้
ฮะ เรามีเรามีไม้ทั้งทั้งหน้าข้างตูดนะ เราพูดตรงตูดได้เลยนะลองพูดดูดิ
มันเกี่ยวกับภาพไหมครับคุณนิว
คือเกย์เกย์นี่คือพอรับได้มันกำลังจะเป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะแต่ว่าพระเออเนนอย่างเงี้ย มาทำแบบเนี้ยมันเสื่อมเสียศาสนาป่ะถ้าทำอย่างนี้ทำไมไม่สึกล่ะคะ
ใช่ครับอย่างกรณีพระมิสุโอะเห็นไหมครับท่านก็มีความรับผิดชอบนะครับถึงท่านจะแบบรักสีกาแต่ท่านก็ไม่ทำให้วงการสงฆ์สั่นคลอน
สัตว์ รอรอรอกันเหมือนอะไรนะ
เหมือนเน้นคลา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 มนะครับ <laughs> ตอนนี้หาตัวไม่เจอเลยครับนัดแล้วนัดอีกนัดไม่เป็นนัดตอนนี้รู้สึกเหมือนจะไปเจอหลักฐานที่วัดนะครับเป็นขนตูดนะครับหรือเส้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันจะเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับว่าเป็นพ่อเด็กจริงหรือเปล่า อ่าพูดถึงเรื่องนี้ไปถึงเนนคลัมได้ไงวะนะเหี้ยจริง พักชมสิ่งที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งแล้วมาเจอกันช่วงหน้า เดี๋ยวกลับมา อร่อยวะ เสพเรื่องเช้าๆมาเยอะแล้วนะครับผมมาพบกับเรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับ
เรื่องราวดีๆของเรานะคะ มีเป็นคลิป แต่จะเป็นคลิปอะไรนั้น เชิญชมได้เลยค่ะ
ไปเลย
ขอความสุขความ เจริญจงมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน อาตมาสามเณรชาววัดเขื่อนแก้วกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนพุทธโกศัยวิทยาจังหวัดแพร่ ข้าพเจ้า เป็นบุตรของนายประนอมเขื่อนแก้วนางสายใยรัตนกันธา อาตมาเป็นคนที่ไม่มีแม่ แม่ของอาตมาเสียตั้งแต่อาตมาอายุเจ็ด ปี แม่ของอาตมาถูกฆาตกรรมตั้งใจจะเอาเงินมาให้ยายที่จังหวัดแพร่ พอดีมาไม่ถึง จังหวัดแพร่ก็ถูกฆาตกรรมเสียก่อน วันที่แม่ของข้าพเจ้าถูกฆาตกรรมนั้นตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมพอดี ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักแม่ของท่านไว้ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ พอท่าน พอท่านผู้ชมไม่รักแม่ตอนนี้ ถ้าท่านจากเราไป ท่านผู้ชมจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความดีและตอบแทนบุญคุณของท่าน ที่ท่านเกิดเรามา เพราะตอนที่ท่านเกิดเรามา แม่ของเราทุกข์ทรมานมากตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้สึกว่าเราทำอะไรกับแม่ของเราบ้าง เราเคยต่อยเคยด่าท่านก็ขอให้ทุกคนไม่ควรทำแบบนี้ ก่อนที่ท่านจะจากเราไปถ้าเราไม่มี ท่านเราก็ ไม่มีชีวิตอยู่ได้ เพราะท่านเป็น คนกำเนิดเรามาและเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบันและท่านส่งเรา เรียนและศึกษา เหมือนอาตมาที่ไม่มีแม่ และไม่ได้ ทำความดีตอบแทนท่าน ท่านก็จาก อาตมาไปโดยไม่รู้ตัว และก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักแม่เข้าไว้ก่อนที่ท่านจะจากเราไป นะครับ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ชม ทุก ท่านทุกคนและขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้ดังที่คิดไว้ด้วยเทอญขออนุโมทนาสาธุ ประวัติของอาตมาก็จบไว้เพียงเท่านี้เจริญพร
สา
สาธุ
ธ
สาธุสาธุ
ุ
สาธุ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับดีกว่าอี ผีขนุนสองตัวเมื่อกี้ไม่น่าอยู่ในวัดนะน่าจะไปอยู่ที่ สวนลุม
สวนสยามทะเลกรุงเทพ
ไปทำไมวะ อย่างที่ สามเณรน้อยของเราบอกไปนะครับรักแม่ให้มากๆนะครับอย่างคุณนิวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ก็เสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงตัวเองก็ยังมีเขาอยู่เสมอ
ตัวเองหยิกเขา ถ้าคนมีแม่นะคะ ต้องดูแลแม่ให้ดีๆ ถ้าเกิดมันสายไปเนี่ยเราจะมาคิดย้อนหลังไม่ได้นะคะ ว่าเราไม่ทำอะไรเลย ถ้าเรามีท่านแล้ว อยู่กับท่านแล้วทำดีกับท่านเข้าไว้เถอะค่ะ วันหนึ่งถ้าไม่มีท่านแล้ว
เราจะไม่มาเสียใจทีหลังนะครับ
เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังไงคะ เราจะได้คิดว่าเออ อย่างน้อยเราก็ตอบแทนพระคุณท่านไปแล้ว อย่าทำให้ท่านหนักใจ อย่าไปโกหกท่านในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่นะคะ มีอะไรบอกท่านไปเลยค่ะ ผู้หญิงที่เรียกว่าแม่นะคะ ยอมรับได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเขาจะพูดนอกสคริปต์ได้ด้วย
อันนี้ออกมาจากความรู้สึกนะคะ จากใจจริงๆเลย เพราะว่านิวเนี่ยไม่ไม่มีโอกาสได้ตอบแทนแม่เลยค่ะ คิดเหมือนคนอื่นนะคะว่าโอ๊ย เดี๋ยววันไหนก็ค่อยตอบแทนแกก็ได้ ค่อย ทำดีกับแกก็ได้ แต่วันหนึ่งที่เสียแกไปจะ รู้สึกเสียใจมากว่าไม่ได้ทำอะไรให้ท่านที่ภูมิใจในตัวเราเลย พอพูดแล้วมันเศร้า
และนี่ไงครับก็คือทั้งหมด ของนางงามหมายเลขสามของเรานะครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
โชคเอ่ยโชคมามารับเจ แต่ดึง ตัวเองหมูจะเข้าคอกแล้วนะ
แล้วก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Gray Society ในวันนี้เรื่องที่อยากจะฝากเรื่องท้ายก็คงจะเป็นเรื่องเจ้าชู้นะ
เออ
ไม่มีใครชอบคนเจ้าชู้
เกลียดมากค่ะ ถ้าได้เจอจะตัดให้ทิ้งให้หมด
ตัดอะไรครับตัดใจ
ค่ะ คือเราไม่ต้องไปจำเป็นต้องเสียใจกับพวกนี้ละค่ะ พวก ขาดความรัก เราเติมให้เท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกค่ะ เราทิ้งเขาไปหาคนใหม่ที่ดีกว่า
เหมือนพวกนี้เหมือนเหมือนแก้วที่แตก
แตกแตก
เหมือนแก้วที่แตกนะครับ พอแตกไปแล้วเราก็ซื้อแก้วใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่พูดมามันมันเกี่ยวอะไรกันไหมไม่เกี่ยวนะ
นัดจะเรียก ไม่เกี่ยว ถึงผู้ชายคนนั้นจะเรียกร้องอะไรจากเราว่าเราไม่มีเวลาให้เราโน่นนี่นั่น คือเอาข้ออ้างอะค่ะมา แต่ที่จริงมันไม่ใช่หรอกค่ะ ถึงเรามีเวลาเขาแค่ไหนนะคะ เขาก็ไปมีคนอื่นอยู่ดี ถ้าคนมันจะมี ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ หาคนใหม่ เปิดโลกกว้าง
ทั้งรายการก็ไม่ขึ้นนะเจ๊แกมาขึ้นเอาช่วงสุดท้าย
เจอเยอะค่ะ เจ้าชู้เราเจอเยอะ เจอทั้งสองเพศทั้งทอมทั้งผู้ชาย โอ้โห ตอนแรกคิดว่าทอมนี่ดีนะ แต่มาเจอก็ไม่ใช่
มันจะสู้ผู้ชายได้ยังไงล่ะครับคุณเนียว
ผู้ชายก็เลวค่ะ สารเลว
อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวเนี่ย และยิ่งทุกวันนี้นะครับทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันง่ายไปหมดอะสมัยก่อนยังต้องจดหมายเจอกันทีงานวัดอะไรเงี้ยทุกวันนี้แม่งเจอ
เหมือนบลูทูธ
โอ้โหมาเจออยู่นี่ก็ไอไอเฟซบุ๊กเนี่ยติ้งต่องติ้งต่องหากันง่ายกว่าโทรศัพท์ แค่ปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถนัดเจอได้แล้วแล้วพอนัดเจออย่างหนึ่งคุณผู้ชายครับคุณประสบปัญหาอะไรไม่ใช่เฉพาะผู้ชายด้วยเดี๋ยวนี้เป็นทั้งทุกเพศอ่ะประสบปัญหา รูปกับตัวจริงแม่งไม่เหมือนกันเลย ความเจ้าชู้นี่ก็
ไม่เข้าใครออกใครนะคะ
มันมันทำให้สังคมเสื่อมอ่ะ มันผิดศีลข้อสามเลยนะกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ
มันเป็นบ่อเกิดแห่งการหย่าร้างนะ
ก็ตัดปัญหาไม่ต้องจดทะเบียนสมรสไงคะ
เออก็จะไม่ได้หย่าคือทุกวันนี้มันก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะมันพอๆกันนะครับสมัยก่อนยังยัง
เหมือนเจนนี่ไงคะ
เออเออเออเจนนี่เจนนี่เจนนี่ลูกเจนนี่ลูกยายป่อยใช่ไหม
อ่า
เออเจนนี่ลูกยายป่อยหน้าปากซอย
ที่ที่บอก
ไม่ใช่เจนนี่เทียนไม่ใช่
ที่เขาที่เขาบอกว่า จดทะเบียนสมรสกันแล้ว แต่กับ ภรรยาของเอนะคะ ยังไม่ได้จด แต่ว่ามีลูกด้วยกัน อย่างนั้นก็ไม่ถือว่านอกใจ หรือว่าถือวะ
ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามยายป่อยนะครับ หน้าปากซอยขายข้าวแกงอยู่
โอ้พูดแล้วคือมันเรื่องนี้นะ
แต่บางทีเราก็ไม่เข้าใจนะว่าสมมุติผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยแต่ผู้หญิงกลับทนได้
เขารักไงคะเขาถึงทน เขาทนจนวินาทีสุดท้ายของเขา เขาจะปล่อยมาทีเดียวแล้วเขาก็จะไปจากคุณเลย
แล้ว
ไม่สนใจคุณเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วพอ พอผู้หญิงคนนั้นขอเป็นคนไปอ่ะขอเลิกผู้ชาย
หมาห่วงก้างไงคะ
ไอ้คนเห็นแก่ตัวเนี่ยก็จะบอกลังไว้แบบอย่าไปเลยนะเขารักตัวเองนะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก อย่างว่านะครับ แต่ยังไงก็รักๆกันไว้ครับ อย่าหลายใจนะครับ มีใจเดียวก็รักษาให้มันได้ เมื่อเรากับเขาเป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันแล้วนะครับ ผมว่าเราก็ควรที่จะดูแลซึ่งกันและกันให้ดีที่สุด
ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Gray Society
Gray Society สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ใน วันนี้นะครับแล้วก็จะแย่งกันพูดทำไมนะ หมดเวลาแล้วสำหรับ Gray Society สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
คันหัวโอ้